410 บาทขอบคุณนะคะ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็ ว่าไม่ได้ตั้งใจมาทำคลิปจริงๆนะครับ วันนี้คือเป็นงาน standard หรือว่างานสั่งซื้อที่ ค่อยๆลดหาย ไปแล้วนะครับลดหายตาย <laughs> จะบอกลดหายตายจากเมื่อกี้อ๋อลดหายไปแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะ ต้องเป็นร้านที่ลูกค้าเยอะจริงๆหรือว่าร้านที่ยังไม่ร่วมรายการอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็ขั้นตอนแรกเราได้งานแล้วนะครับนี่คือผมได้งานแล้ว มันจะเขียนว่า อ่านถูกปะ standard อ่านถูกไหมถ้าอ่านไม่ถูกก็แสดงว่าผมโง่นะครับอันนี้ผม <laughs> ไม่เก่งอังกฤษก็ได้แล้วปุ๊บขั้นตอนแรกคือทำยังไง โทรครับโทรหาลูกค้าเพื่อว่า ลูกค้ายืนยันสินค้าใช่ไหมครับนะผมโทรก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ
จาก LINE MAN นะครับผมลูกค้ายืนยันสินค้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นซุปไข่เนื้อปูฮ่องกง4นะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมรอสักครู่นะครับ
พี่ให้สั่งเพิ่มได้ไหมคะ
ได้
กด ออเดอร์ไปหรือว่าต้องสั่งแบบนี้เลยค่ะ
สั่งผมได้เลยครับเพราะว่ามันไอตัวนี้มันเป็นงานสั่งซื้อครับผม
อ๋อ ดูขอเราเอาอะไรอีก
ครับผม เดี๋ยวผมไปหน้าร้านเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าอีกรอบนึงก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปหน้าร้านก่อนครับครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมก็งานสั่งซื้อ เมื่อกี้ลูกค้า สั่งสินค้ามาแล้วนะครับ นะสั่งสินค้ามาแล้วแล้วลูกค้าต้องการสั่งเพิ่มเราก็ สั่งเพิ่มได้เพราะว่ามันเป็นงานสั่งซื้อนะครับผมเราไปต้องไปหน้าร้านก่อนคือสั่งซื้อนะครับผม แล้วก็ไปแล้วก็งานสั่งซื้อก็จะเป็นอันตรายต่อคนขับใหม่นะครับที่ เงิน ไม่หนาเท่าไหร่อย่างผม <laughs> อย่างเช่นผมเนี่ยถ้ามันเกิน500นะผมบอกเลยผมตายว่ะ ผมตายจริงๆผมตายจริงตังค์ไม่พอนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปวัดดวงกันเลยดีกว่านะครับว่า สินค้าจะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ อ่านรายละเอียดอะไรดีไหม อ๋อไม่ต้องหรอกเดี๋ยวโทรถาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับโทรถามร้านด้วยนะครับว่าเปิดไม่เปิด ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับจากไลน์แมนนะครับร้านเปิดหรือเปล่าครับ
เปิดค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปสั่งหน้าร้านนะครับผม
ได้ค่ะ
ครับผม ไอ้นี่คืออีกอย่างหนึ่งครับถ้าเราโทรหาลูกค้าแล้วอยากแนะนำให้โทรหาร้านด้วยเพราะว่าบางทีร้านสั่งซื้อเราไม่รู้นะครับว่าร้านเปิดหรือไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันเราไม่รู้อ่ะเข้าใจไหมครับเพราะว่ามันต้องให้เราเดินทางไปถึงก่อนนะครับแล้วถ้าเราเดินทางไปปุ๊บร้านปิด เราต้องรับผิดชอบเองนะครับเพราะว่าเราไม่โทรไปถามร้านก่อนนะครับผมนะเราจะไม่ได้ค่าเสียเวลาอะไรทั้งนั้นเลยนะครับการสั่งซื้อส่วนใหญ่มันก็เลย ได้ราคาดีหน่อยนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเดินทางจริงแล้วครับผม ตอนนี้ก็ถึงหน้าร้านแล้วนะครับปกติก็คือถ้าเราเชื่อหรือว่าเรารับความเสี่ยงได้จะไม่ต้องมารอนานก็โทรมาบอกร้านได้นะให้เขาทำก่อนนะครับถ้าลูกค้าไม่ยืนยันแต่ว่า จะเสี่ยงหน่อยนึงนะ เมื่อกี้ก็จะเห็นแล้วนะครับ ตรงที่ผมถ่ายก็คือถ้าสังเกตดีๆมันจะมีแบบว่า บอกนะครับ บอกก็คือราคาสินค้า1อย่างแล้วก็ระยะเวลานะครับระยะเวลานี่บอกตามตรงเราไม่รู้หรอกว่าทางร้านเขาจะทำประมาณเท่าไหร่หรือว่าถามทางร้านก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ผมใส่ไป15เพราะว่ามันประมาณ15นะครับประมาณ15ก็เลยใส่ไปได้นะ อาจจะใส่20ก็ได้ครับ30ก็ได้นะครับลูกค้าน่าจะไม่ซีตรงนี้เพราะว่าสินค้ามันอาจจะรอนานนะครับ ตรงนี้ก็คือผมกำลังเดินหาตู้กดอยู่นะครับผมนะ ก็คือเรารอสักแป๊บหนึ่งแล้วประมาณ5นาทีถึง10นาทีถ้าลูกค้ายังไม่ยืนยัน ผมอยากแนะนำให้โทรหาลูกค้าให้ลูกค้ายืนยันก่อน นะครับแล้วค่อยสั่งก็ได้ครับเพราะว่า ป้องกันตัวเองด้วย นะครับ นะแต่ว่าผมคุยแล้วลูกค้าน่าจะสั่งจริงๆนะครับมั่นใจก็เลย สั่งแล้วค่อยใส่ราคานะครับผม ตอนนี้เราก็ได้รับสินค้ามาแล้วนะครับได้รับมาปุ๊บก็กด ยืนยันการรับสินค้ารับอาหารนั่นแหละ นะครับ ทีนี้เราก็ต้องโทรหาลูกค้าอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราดูในแผนที่แล้วเราอ่านไม่ออกเราไม่รู้อยู่ไหน <laughs> หรือเป็นการยืนยันว่าเราได้สินค้าแล้วนะครับลูกค้าจะได้รู้
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับจาก LINE MAN นะครับผม
ค่ะค่ะ
ได้รับสินค้าแล้วนะครับกำลังออกเดินทางนะครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ
ในนี้เป็นบริษัทหรือว่ายังไงครับ เพราะว่าในนี้ไม่มี
เป็น ไม่ค่ะเป็นบ้านเอ้ยเป็นร้านเสริมสวยค่ะแต่ว่าไม่มีป้ายนะคะเป็นห้องกระจกสีดำอยู่ตรงสะพานสนามกอล์ฟอะค่ะ
ร้าน พันสนามกอล์ฟ โอเคครับมีบ้านเลขที่ไหมครับผมเผื่อไม่เห็นฮะ
ใช่
ครับผม เดี๋ยวถ้าผมไปไม่ถูกเดี๋ยวขอสอบถามอีกรอบนึงนะครับผม
ค่าตามที่ปักหมุดนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคครับผมได้ครับครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ พูดคุยกันเสร็จก็ออกเดินทางนะครับ ก็ผมบอกตรงๆงานตัวนี้มัน134เราก็ไม่รู้หรอกนะมันไกลเราก็ต้องไปตามหมุดก่อนแล้วไปไม่ถูกก็ต้องสอบถามลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับผม ลืมเลยก็คือลืมให้ดูนะครับว่าขับประมาณ15กิโลนะครับก็ไปแถวๆเกือบโอ้ เกือบนู่นเลยอะ <laughs> ถนนพระราม2เลยก็จะยังอยู่ในเขตบางบอนอยู่นะ ถือว่าไกลอยู่ โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับถึงที่หมายแล้วนะครับผม นะโอเคตอนนี้ก็ ได้ นะตรงเวลาเฉยๆครับ <laughs> ก็ผมใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมง ประมาณ45นาทีถึง50นะครับผมก็ขับไม่ไหวนะ ตอนนี้ก็จะรับงานแถวนี้ดีไหมเอ่ยหรือว่าตีเปล่ากลับดีกว่านะ ก็น่าจะตีเปล่ากลับแล้วครับผมไม่ได้ power bank มานะ โอเคครับผม การทำงานก็ประมาณนี้นะก็เพื่อนๆก็อ่านดีๆก่อนละกันนะครับแต่ว่าถ้าได้รับงานแล้วเราจะสังเกตง่ายๆง่ายจริงๆครับว่าความแตกต่างของงาน IMS กับงานสั่งซื้อนะครับผมนะสังเกตง่ายๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ